สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ไม่เบาไม่เบานะฮะผมใช้คำนี้ช่วงนี้นะรบลาหน้าดูนะโต้เถียงกันในที่ทำงานหน้าดูนะเพราะโต้เถียงกันเรื่องอะไรเรื่องผลประโยชน์เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกันเรื่องผลประโยชน์ที่คุณจะต้องได้นะครับอาจจะแบบต่อรองราคาว่าหรือมีงบกองกลางมาฉันต้องการงบเท่านี้ฉันต้องการงบเท่านั้นต่างคนต่างแย่งงบกันนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับซึ่งคนวันจันทร์นี่ก็คู่ซีน่าจะเอาให้ได้นะครับโอ้โหยืนกระต่ายขาเดียวเลยฟาดฟันนะเรียกว่าหวงของหวงสมบัติหวงผลประโยชน์ตัวเองน่าดูนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเพศเดียวกันให้คุณอ่าเพศเดียวกันว่าคุณคุณเป็นผู้หญิงก็คือเพศหญิงแต่ว่าอาจจะเป็นเพศหญิงที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับก็จะเป็นผู้ชายที่เป็นแบบ แอล จี บี ที คิว นะครับให้คุณนะคุณนะครับช่วยเหลือคุณดันคุณนะครับเป็นเจ๊ดันเป็นเฮียดันคุณนะครับยังไงลองคุยกับคนแบบนี้ดูนะครับยังไงหรือยังไงก็คุยกับเขาดูนะครับแล้วเขาจะช่วยเหลือเราอะไรได้บ้างนะครับคนวันจันทร์ครับ